สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับ FC ครับ มื้อนี้แอดกับพาพ่อพี่น้องมาอยู่กับพิธี ส่งของร่างทรงปู่ดำนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาติดตามต่อตัวเลขในพิธีส่งนี่ล่ะ ปู่ดำเพิ่นกะ เพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นก็ต้องให้ตัวเลขต่องวดมานะครับ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็น คลิปที่ อาจสิเบิ่งบ่รู้เรื่องแหน่จักหน่อย เพราะว่าหนึ่งคือ เสียงคอยนะครับ ปู่ดำที่เข้ามาแต่ละครั้งนี่ สิมาส่งแต่ละครั้งนี่ก็สิเป็นซี้ล่ะครับ เพิ่นสิเว้าคอย ฉะนั้นก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านทุกคนที่กำลังติดตาม ชม ทางคลิปของบุญ พารวยอยู่นี่นะครับ จังใดก็อดสาฟังไปนะครับ คันผู้ใดเข้าใจจังใดนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับ อันนี้ เฮาก็นำเสนอเพื่อแบ่งปันแนวทางตัวเลขเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวจังใดมีความคืบหน้าจังใด เดี๋ยวหลังจากที่เพิ่นส่งเรียบร้อยอีหยังต่างๆ นานาเนี่ย เพิ่นก็สิสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจสิเป็น หลังไปอีกจักมื้อสองมื้อ เพิ่นก็สิมาสรุปให้ว่าตัวเลขเป็นจังใดจังใดจังใดนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอเพื่อ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ว่าในการส่งนี่เพิ่นส่งลักษณะใดแบบใดนะครับ ตัวเลขที่ได้มาจังใดกะ สำหรับคลิปนี้ก็คอยพินิจพิจารณาไปเด้อครับพ่อพี่น้องครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น เรื่องราวสิเป็นจังใดสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาติดตามชมไปพร้อมๆ กันครับ FC ทุกท่านครับ
ข้าวไปเจ็บ แต่มาที่แรกก็มาก มันคนมันคนเดียว
ปูคะ ปูนะคะ ปูขอหน่อย
4กับ2
4 2นะคะ
2 2
สักคนออก
เจ็ดชิ
คือเก่าอยู่ ไม่ได้ให้ก็ไม่ได้ อยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมมัน
คือเก่าปู่
ถ้าหาคิดบ่มา พากัน ตีของเรา
ตีเขาดอก
เนาะ คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
คือว่าจะ
แต่คน
สองตัวสามตัวจะอยู่ในนี้เดี๋ยวก็มาจับ เด้อ แม่นของปู่เด้อ เข้าใจบ่
จ้ะ
จำศีลจักหน่อยจะมาให้สองตัวเด้อ
โอ้ ครับ
จำศีลก่อนเด้อ
ปู่จำศีลจักหน่อยจึงสิมาสองตัว ครับ
โยมจะเห็นชัดๆ
อ๋อ ครับ
ครับ ถ้าเราดูในมือเรื่อยๆ มันก็จะเป็นคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้ คู่นี้ทันทีเลยเด้อ ระวัง 1 กับ 0 ด้วยเด้อ เนี่ย มันจะร้อยเอาเลย
อีร้อยอีร้อยสอง
อะไรบ่
ลอย
ร้อยหนึ่งเหตุการณ์เสือพัน เรียบร้อย ร้อยสองอยู่
ทำไมไม่สวย ร้อยหนึ่ง้
โอ
บ่
คนอื่นไม่ร้อย มี102
แล้วก็มาหาปูที่นั่นเนาะ
เนาะลอยก็มาจั่งซี้ล่ะ คิดฮอดแท้
0 0 0 1 1 แล้วก็ 0 เนี่ย ในนี้ก็ ในที่พวกมึง อันนี้คือเขาคุยกันเนี่ย เขาคุยมาเนี่ยมัน เป็น เป็นแนวนี้แล้วเด็ก เอามา กิน
เนี่ย
กิน ให้ไม่เขาเรา
ได้มันจะติด
จะรวมไง
ไม่กันอีกมือ มันที่ไม่โดน
อ่า
ร้อน
อ่า ลมมาหอดปู
ถึงอยู่แต่ว่ายายนุชก็นั่งบัง ก็ยายนุชก็ใหญ่ ยายนุชก็บวกสองกับอีกล้องก็เต็มพัดลมพอดี
พันมาทางพี่ต้นไปทางพี่
บอกว่า
หันมาเลย หันมาคุยกัน เออ
เอาไว้ตรงกลาง
ไปที่ไหน
ของป้าเขาลงไป
อืม ได้กี่ลงสอง
กันที่โดนไป